สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเรื่องของการแก้สมการในโปรแกรม MATLAB นะครับอันแรกเราก็จะมี โจทย์ปัญหามาให้แล้วนะเป็นโจทย์ ที่มีตัวแปร x อย่างเดียวนะครับ เราก็จะเริ่มจากการสร้าง array ขึ้นมานะครับ ก็จะใส่ตัวเลขเข้าไป อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้คำสั่ง root แล้วตามด้วย x นะครับ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับข้อ2นะข้อ2แล้วก็สร้าง array ขึ้นมาเหมือนกันครับ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ใช้คำสั่ง เดิมนะคำสั่ง root แล้วเปลี่ยนเป็น y นะครับ เท่านี้ครับ แล้วนี่ก็จะได้คำสั่งนะครับ answer นี่จะได้คำสั่ง ตอนนี้ก็ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ก็คือ y ส่วนนี้จะเป็นคำตอบของข้อ x นะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาดูกันที่ ถ้าโจทย์เป็นแบบ3ตัวแปรนะครับจะเริ่มกันที่โจทย์ก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็น แล้วก็ ใส่ ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อ ให้มันค้างไปตรงนี้ไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่นนะครับ ซึ่งอันดับแรกเราก็จะเริ่มกันที่สร้าง แมทริกซ์นะครับ เราเริ่มจาก x y z ในโจทย์นี้ครับ อันนี้ก็เป็น x เป็น y ครับ ก็จะเป็น 2 เป็น 5 นะครับ ส่วน z ไม่มีเราก็เป็น 0 เสร็จแล้วใส่ semicolon ส่วนนี้จะเป็น เหมือนกันครับ แล้วก็เป็น 5 แล้วยังมี y แล้วก็ใส่ 0 แล้วก็ z เป็น 3 นะครับ แล้วเราก็ใส่ semicolon อีกรอบ อันนี้ก็จะมีทั้งหมดนะมี x y z แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ เนื่องจากวันนี้เราจะเอาตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายของเท่ากับนะก็คือฝั่งนี้ นะครับ ทีนี้เราจะมาเอาตัวที่อยู่ฝั่งขวาของเท่ากับนะครับก็คือคำตอบ ซึ่งเราจะใช้เหมือนเดิมครับเป็นเมทริกซ์เราก็จะเอา มาทำอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้คำสั่ง นี้นะครับ inv แล้วก็ ให้เป็นค่าสัมประสิทธิ์เมทริกซ์นะครับ แล้วก็คูณด้วย y นะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับคำตอบ x y z เรียงตามหลักอย่างนี้ครับ ก็สำหรับการแก้สมการ ใน MATLAB ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ